สวัสดีค่ะหมออี้นะคะ เป็นหมอประจำที่ Cronus Clinic ค่ะ หมอเชี่ยวชาญด้านการปรับรูปหน้านะคะ ไม่ว่าจะเป็นงานฟิลเลอร์ งานโบท็อกซ์หรือว่างานผิวนะคะ นอกจากนั้น Cronus Clinic ของเรานะคะ ยังรับปรึกษาเรื่องการดูแลสุขภาพร่างกาย แล้วก็เวชศาสตร์ชะลอวัยด้วยค่ะ ที่ Cronus Clinic ของเรานะคะ ก็ใช้โปรแกรม JERA มาครบ หนึ่ง ปีแล้วค่ะ เริ่มแรกนะคะ หมอก็ไม่แน่ใจเพราะว่าจะมีหลายเจ้า แล้วก็ศึกษาข้อมูลมาเยอะมาก แล้วก็รวมถึงคนอื่นน่ะแนะนำว่าโปรแกรม JERA ค่อนข้างจะตอบโจทย์นะคะ ซึ่งพอมาใช้เนี่ยฟีเจอร์ของเขามีเยอะมากๆ แล้วก็ครอบคลุมการทำงานทั้งคลินิกเลยค่ะ เรียกได้ว่าตอบโจทย์จริงๆ เหมือนที่คนแนะนำเลยค่ะ พอได้มาลองใช้แล้วไม่ผิดหวังเลยค่ะ ไม่แปลกใจเลยที่ทำไมทุกคนถึงเลือกใช้โปรแกรม JERA ค่ะ เหตุผลหลักที่ใช้โปรแกรม JERA นะคะ ก็เพราะฟีเจอร์เลยค่ะ โดยเฉพาะฟีเจอร์ที่สรุปค่ามือแล้วก็สรุปยอดนะคะ เพียงแค่คลิกไม่กี่คลิกค่ะ ก็ได้รายละเอียดมาเลยค่ะ ระบบก็จะทำการคำนวณให้เป๊ะๆเลยนะคะ แล้วก็อีกอันนึงก็คือเป็นระบบส่งข้อความ เอส เอ็ม เอส อัตโนมัติให้คนไข้ค่ะ ทำให้เราไม่ต้องเสียเวลามานั่งกดส่งเองนะคะ เรียกว่าตอบโจทย์คนใช้งานมากๆเลยค่ะ สำหรับใครที่สนใจเรื่องการดูแลตัวเองหรือว่าปรับรูปหน้านะคะ ก็ขอฝาก Cronus Clinic ของเราไว้ด้วยค่ะ คลินิกจะอยู่พัทยากลางนะคะ ติดกับนำชัยโฮมอิเล็กทรอนิกส์เลยค่ะ จังหวัดชลบุรี สำหรับใครที่มองหาโปรแกรมช่วยบริหารคลินิกอยู่นะคะ ก็ขอฝากโปรแกรม JERA Cloud ด้วยค่ะ เป็นโปรแกรมที่ครบจบในระบบเดียวนะคะ ตอบโจทย์ทุกปัญหาของคลินิกเลยค่ะ นอกจากนั้นนะคะ เขาก็ยังมีทีมงานหลังบ้านนะคะ คอยดูแล support หลังการขายที่ดีมากๆเลยค่ะ แนะนำนะคะสำหรับคนที่สนใจกำลังเปิดคลินิกนะคะ โปรแกรม JERA จะทำให้คลินิกคุณดีขึ้นอย่างแน่นอนค่ะ